กระแสลูกหนังญี่ปุ่นกำลังเดือดระอุขึ้นอีกครั้ง เมื่อชื่อของสุภโชคสารชาติ ปรากฏขึ้นในลิสต์ท็อป 3 นักเตะผลงานโดดเด่นที่สุดของคอนซาโดเล่ ซัปโปโรในฤดูกาลนี้พร้อมตัวเลขที่ทำแฟนบอลญี่ปุ่นและไทยต้องร้องว้าวทั้งประเทศ ยิงรวม 13 ประตูแอสซิสต์อีก 15 ครั้งสร้างสถิติใหม่ให้ทีมแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ความร้อนแรงของแข้งไทยวัย 26 ปีคนนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในเจลีกและกำลังถูกสื่อท้องถิ่นจับตาอย่างหนักว่าอาจมีดีลใหญ่ การคัมแบ็กหรือการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายรอบหน้าอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทีมเจลีกระดับบิ๊กหรือแม้แต่สโมสรในยุโรปที่กำลังเริ่มให้ความสนใจหลังเห็นพัฒนาการอันก้าวกระโดด เรื่องราวของสุภโชคในเจลีกมักถูกพูดถึงในมุมของนักเตะไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่อความกดดันในลีกระดับสูงของเอเชีย เขาเริ่มต้นจากการเป็นเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนที่จะเลือกเส้นทางการพิสูจน์ตัวเองในต่างแดน ซึ่งไม่ใช่เส้นทางง่ายแต่ทุกก้าวของเขากลับเต็มไปด้วยความพยายาม ความอดทนและการยกระดับตัวเองอย่างเด่นชัดจนทุกวันนี้ชื่อ Supachok กลายเป็นแบรนด์ของนักเตะไทยในสายตาแฟนบอลญี่ปุ่นไปแล้ว ฤดูกาลล่าสุดของซัปโปโรถือเป็นปีที่สโมสรต้องเจอกับปัญหาอย่างหนัก ทั้งความต่อเนื่องของเกมรุกความไม่แน่นอนของเกมรับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงภายในทีมหอลายจุด แต่สิ่งที่ยังคงสม่ำเสมอและโดดเด่นมากที่สุดคือฟอร์มของสุภโชค เขากลายเป็นตัวความหวังเบอร์หนึ่งในแนวรุก สร้างโอกาสให้ทีมอย่างต่อเนื่องจนติดอันดับต้นๆของเจลีกในหมวดการสร้างจังหวะรวมถึงยังเป็นนักเตะที่มีคีย์พาสต่อเกมสูงกว่าตัวรุกญี่ปุ่นในระดับเดียวกันหลายคน การยิง 13 ประตูในฤดูกาลเดียวนับเป็นสถิติใหม่ในเส้นทางค้าแข้งของเขา นี่ไม่ใช่เพียงตัวเลขแต่เป็นการพิสูจน์ว่าสุภโชคปรับตัวกับฟุตบอลญี่ปุ่นได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งด้านความเร็วความแข็งแกร่งการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายและความเฉียบคมในการยิงประตูเขายิงได้ทุกรูปแบบทั้งยิงไกลยิงแบบสวนกลับยิงในเขตโทษหรือยิงในจังหวะตามน้ำเหมือนกับนักเตะยุโรประดับท็อปคนหนึ่ง ส่วนจำนวนแอสซิสต์ 15 ครั้งนั้นถือว่าเด่นจนแฟนบอลซัปโปโรเองคอมเมนต์ว่าหากไม่มีสุภโชคทีมอาจตกไปอยู่ท้ายตารางไปแล้ว เขาคือผู้เล่นที่เปิดบอลได้แม่นยำที่สุดในทีมสามารถ create จังหวะในกรอบเขตโทษได้อย่างเหนือชั้น และยังมีความสามารถในการดึงจังหวะเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมหลุดเข้าไปยิง ซึ่งเป็นทักษะที่หาได้ยากในนักเตะเอเชีย กระแสในญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มดังแบบไม่หยุด สื่อเจ้าดังหลายสำนักโพสต์จัดอันดับนักเตะเจลีกที่น่าจับตามอง และชื่อของสุภโชคติด1ใน 3แทบทุกโพล ทั้งกับค่าพลังการมีส่วนร่วมกับทีมการยกระดับเกมรุกรวมถึงความสามารถในการเล่นได้หลายตำแหน่งทำให้เขาถูกพูดถึงในระดับเดียวกับดาวรุ่งญี่ปุ่นที่กำลังจะย้ายไปยุโรปหลายคน แฟนบอลญี่ปุ่นบางส่วนถึงขั้นเขียนในเอ็กว่า Supachok is a magician of Consadole หรือเขาคือ playmaker ที่ดีที่สุดที่เรามีในตอนนี้ หลายแมตช์ซัปโปโรที่ดูเหมือนจะหมดหวัง แต่ก็กลับมาได้เพราะสุภโชคเป็นคนเปลี่ยนเกม เขาสามารถทำให้เกมรุกที่เคยตื้อ กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งแถมยังเป็นผู้เล่นที่สื่อวิเคราะห์ว่า มีทัศนคติยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งในทีม เนื่องจากเขาไม่เคยแสดงความยอมแพ้ ไม่ว่าทีมจะแพ้กี่ประตูเขายังไล่บีบคู่แข่งวิ่งไม่หยุดและคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้โค้ชและแฟนบอลต่างมองว่าเขาคือแกนหลักที่ทีมจะขาดไม่ได้ ความโดดเด่นในฤดูกาลนี้ทำให้เกิดกระแสหนักเกี่ยวกับอนาคตของเขา หลายสโมสรในเจลีกระดับท็อปอย่างอุราวะ เรด คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ และนางโงย่าแกรมปัสถูกโยงว่าอาจมีการยื่นข้อเสนอคว้าตัวไปเสริมทัพ โดยเฉพาะทีมที่ขาดตัวสร้างเกมหรือผู้เล่นที่มีความเร็วในแนวรุก ซึ่งสุภโชคตอบโจทย์แบบครบถ้วนขณะเดียวกันยังมีข่าวลือว่าทีมในยุโรประดับลีกรองของเยอรมนีและเบลเยียมเริ่มส่งแมวมองมาดูฟอร์มเขาแล้วเช่นกัน สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคือความเป็นไปได้ที่ซัปโปโรต้องตัดสินใจว่าจะขายเขาเพื่อคว้ากำไรจำนวนมหาศาล หรือเก็บไว้เป็นผู้เล่นตัวหลักในโครงสร้างระยะยาว เพราะผลงานของสุภโชคไม่ใช่เพียงทำให้ทีมได้ประตู แต่ยังทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสรเป็นที่พูดถึงมากขึ้นในโซเชียลต่างประเทศ โดยเฉพาะในไทยที่แฟนบอลติดตามและสนับสนุนสโมสรแบบล้นหลาม ขายเสื้อขายสินค้าและเพิ่มฐานผู้ชมได้มากมาย ซึ่งเป็นผลประโยชน์ทางการตลาดที่สโมสรเองก็รู้ดี ในด้านทีมชาติไทยผลงานในเจลีกยิ่งทำให้สุภโชคกลายเป็นตัวเลือกสำคัญที่มองข้ามไม่ได้ ไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียนคัพ รอบคัดเลือกฟุตบอลโลกหรือแมตช์อุ่นเครื่องเขาพิสูจน์แล้วว่าสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวรุกที่ทีมชาติจะฝากเกมไว้ได้อย่างเต็มตัว ด้วยประสบการณ์ในเจลีกที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและความกดดันทำให้เขามีมิติที่แตกต่างจากผู้เล่นที่ค้าแข้งในไทยลีกอย่างชัดเจน การอ่านเกมเร็วขึ้นการตัดสินใจเฉียบขาดขึ้นและมีความมั่นใจมากกว่าที่เคย มุมของแฟนบอลไทยเองก็พากันปลื้มเพราะนี่อาจเป็นยุคที่นักเตะไทยหลายคนเริ่มถูกยอมรับในต่างประเทศ และสุภโชคคือหนึ่งในผู้เปิดทาง ผู้ที่พิสูจน์ว่าความสามารถของนักฟุตบอลไทยไม่แพ้ชาติใดในเอเชีย ความสำเร็จของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้ดาวรุ่งไทยหลายคนมุ่งมั่นที่จะไปเล่นต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบการฝึกซ้อมและเทคนิคการเล่นที่ละเอียดมาก ข่าวลือการคัมแบ็กเจลีกในฐานะซูเปอร์สตาร์ของสโมสรใหญ่ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบอลจับตาอย่างหนักว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะถ้าย้ายเขาอาจกลายเป็นนักเตะไทยที่ค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ หรืออาจเป็นคนแรกที่ก้าวไปเล่นในยุโรปแบบเต็มตัวจากการโชว์ฟอร์มในเจลีก ฤดูกาลที่เขาทำผลงานดีที่สุดของชีวิตอาจกลายเป็นบันไดขั้นสำคัญที่เปลี่ยนเส้นทางอาชีพไปสู่ระดับที่สูงกว่าที่เคยเป็น อย่างไรก็ตามตัวสุภโชคเองยังคงแสดงท่าทีอ่อนน้อมเหมือนเดิม เขามักให้สัมภาษณ์ว่ายังต้องพัฒนาต่อ ยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมาก นี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับความรักจากแฟนบอลซัปโปโรมากมาย ความเป็นนักสู้ความถ่อมตัวและไม่เคยหยุดวิ่งคือเสน่ห์ที่ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลญี่ปุ่นจำนวนมาก หากฤดูกาลนี้ยังคงมีเกมเหลืออีกหลายแมตช์แฟนบอลต่างมั่นใจว่าสุภโชคอาจทำลายสถิติสโมสรในด้านการมีส่วนร่วมกับประตูต่อฤดูกาลและอาจไปจบด้วยตัวเลขที่สูงกว่านี้อีกมาก รวมถึงอาจได้รับรางวัลส่วนตัวของเจลีก เช่นทีมยอดเยี่ยมประจำปีหรือรางวัลนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยม ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพลักษณ์ของเขาในเจลีกได้เปลี่ยนไปจากผู้เล่นต่างชาติที่ถูกจับตามองแบบสงสัย กลายเป็นผู้เล่นที่ทุกทีมต้องระวัง และทุกกองเชียร์ต้องการดูฟอร์ม มันคือก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ของนักเตะไทยที่มีความฝัน และกำลังทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นเรื่องจริงทีละขั้น ฤดูกาลนี้จึงเป็นเหมือนประกาศก้องว่า สุภโชคพร้อมแล้วสำหรับการยกระดับ